สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ติดตามช่องเป้รถสวยทาง YouTube นะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพจรถสวยศรีราชาทาง Facebook นะฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่เปิดมาเจอผมเป็นครั้งแรกเนี่ยเต็นท์เป้รถสวยนะครับจะขายรถราคาแสนต้นๆไปถึง200,000ต้นๆเท่านั้น ทั้งรถกระบะรถเก๋งเนี่ยมีหมดนะครับใครที่สนใจรถราคาประมาณนี้ให้กดติดตามผมไว้เลยนะ ปุ่มติดตามเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับปุ่มสีแดงๆกดปุ๊บให้กดรูปกระดิ่งด้วยแล้วกดคำว่าทั้งหมดนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมลงนะถ้าชอบคันไหนก็โทรหาผมได้เลย สำหรับวันนี้นะครับผมมาแนะนำรถกระบะแสนต้นๆหลายคนรออยู่นะครับนานๆเข้าทีนะรถกระบะแสนต้นเนี่ยเดี๋ยวไปชมสภาพกันเลยครับ เรามาชมรอบคันกันเลยนะ เป็นนิสสันฟอนเทียนะครับคันนี้ ดูรอบคันเป็นไงบ้าง รถสวยนะครับ ดูห่าง ท้ายเป็นไง ดูด้านหลังสิ ตะขงตะเข็บเป็นไงมีบรรทุกหนักหรือเปล่าไม่มีถลอกนะครับ รถสวยดูเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่นะ ดูขอบครับสวยเห็นนะรอยองรอยอาร์คพวกนี้อยู่ครบนะครับ รถไม่มีชนหนักแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ ดูรอบคัน เห็นไหมครับ รอบคันถือว่าสวยเลยลองเคาะดูหน่อย เป็นไงเอาให้ครบรอบก่อนครับกระจังหน้าเป็นไง กระโปรงสวยนะครับ เรามาดูหลังคารถคันนี้กันหน่อยครับ เป็นไงมีผุมีอะไรไหม เห็นไหมครับไม่มีผุนะ มุมกว้างเป็นไง สวยนะครับลองเคาะดู รถได้บางเลยนะ มาดูรอยอาร์คขอบหน้าต่างนะครับเป็นไงบ้าง เห็นไหมครับรอยอาร์คอยู่ครบนะ เม็ดอาร์คฝั่งนี้ล่ะเป็นไงบ้าง เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คอยู่นะ เดี๋ยวเรามาชมภายในคันนี้กันหน่อยนะครับ เห็นไหมภายในสวยนะครับ หน้ากากเป็นลายไม้ด้วย เบาะกำมะหยี่จากโรงงานยังไม่ขาดเลยนะครับ วิทยุแอร์เย็นปกตินะครับ คอนโซลสวยเห็นไหม เบาะถือว่าสวยเลยนะครับพรมเป็นไงมั่งพรมสะอาดดีนะ แผงประตูล่ะเห็นไหมครับ สวยนะ มาดูแคบหลังนะครับแคบหลังเป็นไงมั่ง เห็นไหมแคบหลังก็ไม่มีขาดนะครับพรมเพิ่มสะอาดหลังคาล่ะ หลังคาก็ไม่มีขาดนะครับสะอาดดี รถถือว่าภายในสวยเลยนะ เราชมภายนอกกันมาหมดแล้วนะครับต่อไปเรามาชมห้องเครื่องกันบ้างนะครับห้องเครื่องคันนี้สวยมากเลยเดี๋ยวไปดูกัน เปิดมาก็ต้องดูคานก่อนเหมือนเดิมครับคานเดิมเห็นไหมฟอนเทียนี่ต้องดูเลขตรงนี้นะครับต้องอยู่นะถ้ารถคานเดิม เห็นไหมครับติ๊กเกอร์อยู่นะครับไอตัวพวกนี้น่าจะโดนน้ำกรดน้ำกลั่นนะไม่ต้องตกใจนะครับแบตเตอรี่ใหม่เอี่ยมเลยครับเห็นไหม ดูตัวถังก่อนครับตัวถัง เพจเพอยังอยู่นะครับไม่มีการแกะหรือหลุดนะ เห็นไหมครับตัวถังสวยเลยคันนี้นะมองไปนะครับ เห็นไหม ห้องเครื่องสวยมากอะคันนี้ ต่อไปเรามาดูเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะ เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับเครื่อง TD 27นะเป็นเครื่อง 2007 ดีเซลนะครับโฉมนี้จะมีเครื่องอยู่2รุ่นนะครับเป็นเครื่อง 2.7 กับ 3.0 นะคันนี้เป็น 2.7 เห็นไหมครับเครื่องแห้งๆเลยมองไปเห็นไหมครับฝาส่งฝาสูบ เครื่องสวยมากจริงนะคันนี้ เห็นไหมครับ เครื่องไม่มีเยิ้มนะ รถสวยเลยมองครับมองไปถึงห้องเกียร์เลยครับมองเห็นไหม ไม่มีเยิ้มนะครับนี่ขนาดรถปีขนาดนี้นะครับเขายังรักษามาได้ เครื่องสวยมาก สำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับรถคันนี้เป็นนิสสันฟอนเทียนะครับเครื่อง 2.7 ปี 2000 นะครับถึงจะปีเก่าเนี่ยแต่เครื่องยังดีอยู่นะครับหน้าตาเดิมเลยนะคานหน้านี่เดิมสนิทเลย เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีแน่นอนนะครับรถคันนี้ไปใช้เข้าไร่เข้าสวนสบายๆเลยผมขายอยู่ที่ 138,000 เท่านั้นใครสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับที่ 0894050202 นะครับเต็นท์เป้รถสวยเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ